มาครับ กุ้งดองซีอิ๊ว นะครับ โอ้โห แซลมอนชิ้นใหญ่ๆครับ ชิ้นเดียวก็แหละอ่ะ ไปครับ ซีฟู้ดแซ่บๆ ชิ้นใหญ่มาก ฉ่ำ อืม ยำหอย <laughs> ยำปูม้าครับ ไปครับ กินมือเลย อืม ไปจ้า หวาน โห สามชั้น ดูความมัน นะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มชาบู นะครับ ไปจ้ะ กุ้งแช่ ไปครับ อืม อืม ครับ เสือร้องไห้ครับ เสือร้องไห้นะครับ เสือกินเสือ เอ เสือร้องไห้ครับ ฉ่ำๆ ซีฟู้ด อร่อย หอยนางรมนะครับ ดู โอ้โห ความใหญ่ของเขานะครับ มา ความใหญ่ของเขาครับ เฉียบ ใหญ่มาก สด อร่อยมาก เชฟเนื้อครับ เสือร้องไห้ ไปจ้า